ครับผมขณะนี้เราอยู่ บ้านนะครับซอยสุขุมวิท50ซอยนะฮะเนี่ยอยู่ระหว่างการ ทำลายรังผึ้งนะฮะเป็นผึ้ง หลวงขนาดใหญ่3ชั้น ก็ ฮะ ตอนนี้เพลิงกำลังดำเนินการนะครับ ตายสิ้นซากนะครับ ฮะก็ชุดป้องกันที่เรามีอยู่นะฮะตอนนี้ ฮะออกมาได้เลยครับ ออกได้เลยครับ ฮะ นะอยู่ระหว่างการทำงาน นี้ป้องกันปลอดภัย ออกมาได้เลยครับออกมาได้เลยครับ เราเตรียมอุปกรณ์ในการทำงานครับ นะต้นไฟแช็กนี่ต้น นะ ก็ผึ้งก็3ชั้นนะครับไม่ใหญ่มาก เขาอยู่นะครับ นะ นี่คือการทำงานของเจ้าที่ดับเพลิงนะครับนะ ฮะ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมได้นะครับก็มีความปลอดภัย ได้ฮะ สบายสบายครับตอนนี้อยู่ประมาณ4 โมงเย็นพร้อมกับเจ้าของบ้านนะครับ ให้กำลังใจพวกเราอยู่ <laughs> เป็นบ้านที่เหมือนสวนสัตว์ไปแล้วฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ มีทั้งแมวมีทั้งนากนะฮะแล้วก็ผึ้งฮะอยู่ หมดยังครับครู
ยังมีอยู่เล็กน้อย
ฮะอยู่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเผาอีกหน่อยไหมหรือไง
ก็ดีไม่ต้องปิดบ้านก่อนก็ดีครับให้มันไปก่อน
อีกหน่อยนะฮะอันนี้ก็แก๊สหมด ด้านโน้นบินอยู่นะฮะโอ้ ครับนี่ก็เหลือ อยู่ปะปลายนะครับนี่ฮะ นะฮะ3ชั้นนะครับ นี่คือซาก ตายกันเป็นเดือนนะฮะ การทำงานเราครับการหมวกกันน็อกใช้ได้ดีสุดครับหมวกดับเพลิงก็ยังเข้าได้แต่ว่า เป็นหมวกดับเพลิงหมวกกันน็อกก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ลมแรงครับ ก็จุดไฟก่อน เดี๋ยวเขาติดไฟแล้ว นะฮะ แค่นี้ไหม เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับเออครับ ต่อไปนะคุณต้นนะครับ
เดี๋ยวจะอยู่ที่ข้างใน
ครับผมตอนนี้ ทำลายรังผึ้งนะครับกับครูต้นนะฮะตอนนี้เห็นเหยื่อตาย เต็มหมดครับ เปิดแรงหน่อย ฮะ ข้างล่างนะครับไปดูเข้าไปดูรังหน่อย เอาข้ามมาหน่อย ครับก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับทำลายรังผึ้งกับครูต้นแล้วก็ลูกบ้านเรา นะฮะเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะซอยสุขุมวิท50นะครับก็ดูครับนี่คือ รังผึ้งนะครับหลังเนี้ย ก็จัดการเรียบร้อย ก้อนละ20 บาทฮะ <laughs> ก็อันนี้น้ำหวานเล็กน้อยนะครับเพิ่งจะอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะครับก็จบในคลิปนี้โทรหาเราเบอร์เดียวนะครับ199นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ